ตัวนี้นะครับก็เรียกว่า Magic Arm with Dual Super Clamp ว่างั้นแหละ ก็จะเรียกว่า Magic Arm ก็ได้นะ มันมี สอง อันนะ มันมีตัวเนี้ยที่เป็นตัวกลางนะ แล้วก็มีหัวเปลี่ยน หัวเปลี่ยนเนี่ย ตัวเนี้ยก็เหมาะกับพวกใส่กล้องหรือ GoPro หรือจะเรียกว่า GoPro หรือ Action Cam แล้วกันนะ ผม ดี เจ ไอ แล้วกัน แล้วก็ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่มันเป็นสกรูหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้มี สอง หัว อ่ะ เปิดดูนะครับ ตัวนี้ราคาก่อน หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมก็ว่าแอบสูงอยู่เนาะ ถึงจะบอกว่ามีโค้ดลดแล้วลดอีกลดไปก็อยู่พันหนึ่งอยู่ดี มันก็ยังแอบสูงอยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ อ่ะ สิ่งที่ให้มาในกล่องมีเท่านี้นะครับ ตัวหลักก็คือตัวนี้ ซึ่งมันมีตัวเหมือนตัวรัดนะเป็นสองตัวมือจับ จะเรียกว่าตัวจับแล้วกันนะครับ ตัวนี้ อ่ะ วางไว้ให้ดู แล้วก็มีตัวนี้หัวเป็นบอลเหมือนกันนะ หัวบอลตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนยางๆหนึบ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 นะ จับดูก็รู้สึกหนึบ ดังนั้นเวลาเราใส่ไปในเนี้ยมันจะยึดอยู่ค่อนข้างดีนะครับ ตรงหัวนี้ก็เหมือนเดิมนะ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสี่ นิ้วนะครับ ก็หมุนหมุนได้แล้วก็เข้าไปยึดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกดสปริงเข้าไป แล้วก็ยึดตัวพวกตระกูล Action Cam หรืออาจจะเป็นกล้องกล้องดิจิตอลก็มีนะ ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวนี้คือเป็นหัวที่เอาไว้เปลี่ยนเผื่อ เผื่ออยากจะเอาตัวนี้ออกนะครับ วิธีใช้ของเจ้าตัวนี้ก็ไม่ยาก เราจะลองหมุนให้ดูนะครับ เนี่ย มันสามารถที่จะหมุนคลายเพื่อให้มันเปิดหัวตรงนี้ออกได้ อ่ะ ผมจะลองขันอัดดูก่อน การขันอัดเนี่ย อ่ะ สมมติผมไว้ท่านี้นะ อ่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน มันหมุนได้นะ เนี่ย เราขันอัดก็คือหมุนขวานะ ตามเข็ม มันก็แน่นเห็นไหมครับ แข็งเลย อันนี้ทุกท่านน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ไม่เป็นไรนะครับ หมุนตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เปิดออก มันก็จะง้างออกได้นะครับ นี่ มีความกว้างเหมือนกันนะ ผมจะลองหมุนให้ดูว่ากว้างสุดๆประมาณไหน ลองวัดให้ดูนี่ ยืมไม้บรรทัดลูกมา คร่าวๆแล้วกันประมาณสัก ผมว่าเจ็ดเซน โดยประมาณหก หกเซนนะครับ นี่คือกว้างสุด ใน ในระยะปลายสุดแล้วนะ นี่ปลายสุดๆแล้ว ไม้บรรทัดมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่า ผมว่าประมาณนะกันดูแล้ว หกถึงเจ็ด เซนนะ ต้องขออภัย รายละเอียดไม่ค่อยชัดนะครับ หุบก็แน่นอน ก็เท่าที่จะหุบได้เลยนะครับ แต่ที่ผมกังวลอ่ะ มันเรื่องของการที่เรายึดติดกับพวกบาร์ หรือว่าตัวที่รถมอเตอร์ไซค์เราเวลาวิ่งมันเกิดการสะเทือนเนี่ย ผมยังไม่เคยใช้ดูแล้วว่ามันจะแน่นขนาดไหนนะครับ แต่แน่นอนซ้ายขวานี่เหมือนกันนะ หลักการทำงานเดียวกัน มันอยู่ที่ตัวนี้ว่าเราจะหมุน แล้วก็จะให้มันเอียงหรืองอไปทางไหน วัสดุเป็นโลหะแข็งแรง ดูแล้วแข็งแรงมาก สิ่งที่ดูแล้วตรงนี้คือค่อนข้างยาวนะ ตรงนี้ ดังนั้นคือจุดหมุนเนี่ยเขาไม่ติดนะครับ เขาหมุนได้รอบทิศเลย แต่ว่าไม่สามารถขึ้นมาบนนี้ได้นะ เพราะว่ามันชนตรงนี้ แต่ถ้าบอกว่าตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สุดๆเลย ยาวๆนะครับได้เลยจะลองคลาย ออกตัวนี้ อ่าหมุนออกให้สุด ซึ่งมันไม่ต้องสุดก็ได้ครับเอาเป็นว่าถ้ามันบานพอแล้วมันเอาออกได้เห็นไหมฮะ มันมันสามารถบีบข้างนี้ใช่ไหมมันเป็นเหมือนสปริงนิดนึงแล้วก็เอาเข้าออกได้อ่ะลองเปลี่ยนเป็นหัวนี้เหมือนเดิมมันก็ใส่ตรงนี้ได้แล้วก็หมุน อย่างจริงๆแล้วอย่างตัวเนี้ยผมมีชุดหนึ่งราคารู้สึกจะอยู่ประมาณเจ็ดหรือแปดร้อยตอนที่ซื้อมันจะมีหัวนี้อันหนึ่งกับอันนี้อันหนึ่งแต่เล็กกว่านี้นะเล็กกว่านี้คือมันจะดูสั้นกว่านี้นิดนึงอันนี้จะดูหนากว่าและก็ใหญ่กว่ายาวกว่า มันก็เลยพันสองก็ได้หัวนี้ด้วยเออก็โอเคถ้ามองว่าคุณตอบโจทย์ที่คุณจะใช้ตัวนี้อันนี้อยู่ที่การเลือกใช้งานนะครับผมแค่มองว่าผมมีแล้วตัวหนึ่งก็เลยอยากจะซื้อตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งเอามาคีบกล้องอยู่สองตัวนะผมมีกล้องอยู่สองอันนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจะลองคีบให้ดูว่าการที่มันรัดมันจะรัดได้ประมาณไหนบ้างเดี๋ยวจะลองดูนะครับอ่ะอันนี้ก่อนอันนี้ก็คือเนี่ยถ้าเรามาติดกล้องนะ GoPro หรือ Action Cam เนี่ยใส่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็มาหมุนตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะมันมีเกลียวหมุน ผมตินิดนึงผมว่าตัวนี้มันสั้นไปหน่อยแต่มันก็เอาอยู่นะมันก็ได้ตั้ง สามสี่ เกลียวแล้วมันเข้าอยู่แล้วแหละแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันมันสั้นไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็คงเป็นประมาณนี้มาตรฐานของทุกอันนะเราอาจจะคิดเกินมาตรฐานไปนิดนึงป่ะเดี๋ยวจะลองใส่ตัวนี้กลับคืนนะครับแล้วลองมารัดดูว่าจะทำทำยังไงได้บ้างนะครับ อ่ะมาแล้วครับอันนี้คือ อุปกรณ์ที่ คาดว่าจะได้ใช้นะครับอ่ะผมตัวนี้นะครับก็คือกล้องสามหกศูนย์นะครับของ Insta สามหกศูนย์ ซึ่งมันเหมาะกับการเอาไปถ่ายแบบพวกขับมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันเก็บภาพรอบทิศเลยทีนี้ตัวนี้แหละผมต้องการเอามาใช้กับตัวนี้เพราะว่ามันมันต้องเป็นขายึดถามว่าแล้วทำไมจะต้องมีไม้ยึดตัวนี้เพราะว่ากล้องตัวนี้มันจะได้ประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเรายืดไม้ออกมาแล้วก็ถ่ายนะครับยิ่งยาวภาพจะยิ่งกว้างคือถ้าเราทำสั้นๆอย่างเงี้ยได้ไหมได้แต่ภาพมันก็จะสั้นๆประมาณเนี้ยประมาณสักหนึ่งฟุต คำว่าสั้นเนี่ยหมายถึงว่ามุมที่มันจะส่งออกไปมันไม่ได้กว้างเท่ากับการยืดไม้ยาวๆเนาะอ่ะถ้าเรายืดไม้ยาวอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บภาพได้ได้ได้ไกล ไกลมันเก็บได้เหมือนกันแต่ว่ามุมของกล้องมันจะสูงขึ้นนะครับเพราะว่าเราไว้กับมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่เป็นไรอันนี้ ค่อยว่ากันนะครับทีนี้โดยหลักการแล้วเนี่ยผมก็คือถ้าผมถือไม้เนี่ยอย่างเดียวเนี่ย เวลาขับอ่ะมันโยกครับผมก็เลยคิดว่ามันโยกไปหน่อยเราเลยอยากจะหาจุดยึดดังนั้นก็เลยเอาไอ้ตัวแคมป์เนี่ยแหละมามายึดอ่ะสมมุติว่า ผมจะยึดตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยหมุนตรงนี้ปุ๊บล็อก อ่าตรงนี้เราล็อกปุ๊บแน่นละ แล้วเราก็ไปยึดอยู่กับบาร์อีกอันหนึ่งอ่าตัวนี้เราก็ไปยึดกับบาร์ผมสมมุติว่าตัวนี้เป็นบาร์แล้วกัน ก็ก็ยึดไว้ ในขณะเดียวกัน ไอ้ตัว รูน็อตตัวนี้ครับมันก็มีนะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ผมล็อกก่อนเนี่ยอยู่แบบนี้ สมมติว่าตัวเนี้ยที่ก้นมันเนี่ยมันก็จะมีรูน็อตเหมือนกันเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนรูหนึ่งส่วนสี่เนี่ย ก็ไปยึดอยู่กับบาร์อีกตัวหนึ่งดังนั้นตัวนี้มันจะเกิดความมั่นคงแข็งแรงมากเนี่ยตัวเนี้ยเหตุผลก็เลยผมเลยเอาตัวเนี้ยมาเพิ่มจุดยึดเพื่อให้มันมั่นคงขึ้นเท่านั้นเองนะครับดังนั้นคืออยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนเดี๋ยวผมลอง ปิดให้ดูว่ามันแข็งแรงขนาดไหนก็เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะดูสิจุดหมุนมันแน่นมากเลย มันหมุนอันนี้ขากล้องนะไม่เกี่ยวอันเนี้ย แต่ว่ามันโหมันถือว่าแน่นเลยถ้าจุดยึดอย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยผมสมมุติว่าเนี่ยมันสามารถเนี่ยเราสามารถจับแล้วก็หมุนได้เออมันแน่นจริงเว้ย ทีแรกก็คิดว่ามันจะไม่แน่นขนาดนี้แต่มันแน่นอยู่แน่นแน่นแน่นแข็งแรงที่ที่ห่วงคือห่วงตัวนี้เวลาวิ่งไปนานๆเนี่ยผมกลัวมันค่อยๆคลายเนี่ยไหมแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วอะมัน มันยังไม่คลายง่ายๆนะหมุนอัดแล้วมันค่อนข้างตึง เออมันดีอยู่นะก็ถือว่าเป็นการรีวิว ทดลองดูแล้วกันนะใช้จริงยังไม่ได้ลองเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปออกคลิปก็จะมาลองดูก็คิดว่าคงได้ใช้นะครับยังไงซะมีติดไว้เผื่อไว้อาจจะ แขวนถุงแกงก็ได้ <laughs> ซื้อมาพันสองเอามายึดรถแล้วก็แขวนถุงแกงแล้วกันเนาะใส่ถุง กับข้าวได้หมดแหละเนี่ยมันก็ดีไงเห็นไหมนะเรายึดปั๊บเราหมุนล็อกปุ๊บเป็นเป็นแนวนี้ปั๊บนี่เห็นไหม ไหมเป็นอย่างนี้เลยตัว L ปุ๊บคุณก็ไปยึดเข้ากับ บาร์รถหรือว่ากันล้มกันอะไรของคุณก็ได้นี่แขวนถุงแกงโคตรดี <laughs> อ่ะโอเคนะครับตัวนี้ก็มาแกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับประมาณนี้ ราคา พันสองร้อย นะย้ำอีกทีหนึ่งยี่ห้อนี้ Ulanzi แล้วก็รหัสอ่า ซี ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ดีอยู่ก็อยู่ที่การใช้งานนะครับ ดังนั้นสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกับตัวนี้เรียกว่า เรียกอีกทีเรียกไม่ถูก Magic Clamp <laughs> ประมาณนี้นะครับ Ulanzi ดีจริงๆนะก็ถือว่าราคารับได้นะพันกว่าบาทแต่มันเป็นโลหะแข็งแรงนะ นี่แล้วมันได้ตัวนี้ด้วยซึ่งจริงๆก็แล้วแต่คนชอบและใช้งานละกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ